สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็เพิ่งตื่นเลยค่ะ นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะวันนี้จะทำคลิปอะไรดีนะคะ ก็อยากจะแชร์ ถึงการทำสปาหน้าด้วยตัวเองที่บ้านละกันนะคะ เพื่อลดการพึ่งพาผู้อื่น แต่พึ่งพาตัวเองได้นะคะ เพราะช่วงโควิด-19 อย่างเงี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยนะ อันดับแรกนะคะในการทำ ดูแลผิวหน้านะ ก็คือใช้ Deep Cleanser หลอดนี้นะคะ เราก็จะบีบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โปะที่หน้าของเรานะคะ โปะอย่างนี้เลย มันจะเป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีมขาวๆเงี้ยค่ะ เราก็แค่โปะนะคะ แค่ทา นะคะ ทาลงไป แค่ทาทิ้งไว้ หลักการทาก็คือเนี่ยค่ะ ตามแนวโพรงขนนะคะ ครึ่งหน้าผากนี้นะคะ ไปทางนี้ อีกครึ่งหน้าผากนี้ก็คือไปทางนี้ แค่นี้เอง ทาทิ้งไว้นะคะ ส่วนจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้แค่ตรงนี้นะ แค่ทาขึ้น ส่วนจมูกลงมานะคะ ก็คือทาลง นะคะ ลงมาถึงปาก ถ้าเราอยู่บ้านเราก็จัดเต็มเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะ มันโควิด-19 เราต้องแบบพยายามอยู่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ทาคอเราเลยนะคะ คอของเราก็ต้องทา แต่ว่าบางทีอ่ะก็ขี้เกียจทาก็ทำแต่หน้าก็มีนะ ก็แล้วแต่ละกัน นะคะ ส่วนแก้มก็คืออย่างนี้ไปทางด้านข้างนะจ๊ะ นะ ไปทางด้านข้าง ส่วนตรงนี้ลง เนี่ยคือ 45 องศาจากตรงนี้นะลงมา ถ้า ใครจะทำตาด้วยก็ได้แต่อย่าให้มันเข้าตาละกัน แต่ถึงเข้าตานะคะ ตามันก็แบบไม่ได้แดงแบบเหมือนโดนเคมีอะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่านี้เป็นแบบออร์แกนิกที่พี่ใช้ ก็คือตรงจอตรงนี้คือลงมาตรงๆนะคะ แค่นี้เองแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้นะคะ เราทาให้ทั่วหน้า ยังไม่ต้องไปถูไปนวดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็คือต้องเยอะพอสมควรนะ อย่างอันเนี้ยถ้าอยู่บ้านก็คือ ใช้ที่ปากได้เลยนะ ใช้ได้เช้าเย็นนะคะ Deep Cleanser ใช้คู่กับ Foam Cleanser นี่ใช้คู่กัน อันนี้คือเป็นตัวที่ใช้ได้ทุกวัน โอเคป่ะ ใช้ได้ทุกวันเช้าเย็น แต่ถ้าตอนเช้าเราไม่ค่อยมีเวลา เราก็ใช้แต่ Foam Cleanser ตื่นมาเราก็ใช้ Foam Cleanser นะคะ คู่กับกระปุกตีฟองนะคะ ซึ่ง Deep Cleanser เนี่ย ถ้าใช้เช้าเย็นได้มันก็จะแบบหน้าใสเร็วสะอาดนะคะ ก็เหมือนเราได้ทำสปาหน้าเองทุกวันที่บ้านโดยที่เราไม่ต้องไปที่ร้าน ไปที่ร้านนี่แพงนะ ใช่ไหม ก็ ถ้าเราไปซื้อคอร์สอ่ะ ก็อย่างน้อยก็คือถ้าดีๆหน่อยตามห้างก็พันอัพใช่ป่ะต่อครั้ง แต่เนี้ย คืออันเนี้ยมันจะมี4หลอดนะ จะมี4หลอดถ้าครบ full set ของมันนะ ก็คือ4หลอดก็แค่พัน ต้นๆเองอะคือมันทำได้เยอะมาก แล้วก็เราสามารถทำเองได้ทุกวันไม่ต้องเดินทางอะไรเป็นต้น ตอนนี้นะคะที่มันเราทาครีมสีขาวลงไป เราจะรอ นะคะ ระหว่างนี้จะทำไปพร้อมกัน เราจะรอให้มันเป็นน้ำมันนะคะ มันจะแปลงร่าง คือตอนที่ทาสีขาวไปอ่ะ ยังไม่จำเป็นต้องนวดหน้าค่ะ ทาเสร็จก็ทิ้งไว้ หลายคนสามารถนำไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ รับทำหน้าสปาหน้าที่บ้านนะ บางคนก็ไปที่บ้านของคนอื่นทำนะคะ ใครอยากทำสื่อออนไลน์ก็ปรึกษาได้นะคะสำหรับ คนที่ อยากเป็นตัวแทนนะ ก็สามารถปรึกษาได้จะทำสื่อออนไลน์ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ หรือเริ่มจากคนรู้จักของเราก็ได้ หรือจะทำเองก็คุ้มแล้วค่ะ ทำหน้าตัวเองก็คุ้มแล้ว หรือแบบเอ้ยทำเก่งแล้วอยากจะแชร์เพื่อนๆ ก็ไปทำให้เพื่อนฟรีก็ได้ หรือจะ คิดตังเพื่อนก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะ เพราะว่าพอ ที่บีรู้มาคือที่มาเลเซีย เขาใช้ตัวเนี้ยทำเป็นธุรกิจกันเลย ก็คือกลายเป็นอาชีพใหม่ คือเขาใช้กับตัวเองแล้วใช้ดี เขาก็แบบไปทำสปาหน้าให้คนอื่นที่บ้าน ซึ่งธุรกิจนี้มันมีมานานมากละ สปาให้คนที่บ้านใช่ไหม สปาหน้าให้คนที่บ้าน สปาตัวนวดอโรมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใครอยาก จะได้หมอนวดหมอสปาหน้า คือบอกได้ มีเยอะนะ เพราะรู้จักพวกเขาเยอะ ก็สามารถที่จะแนะนำให้ได้นะคะ โอเค ระหว่างนี้ก็รอค่ะ เดี๋ยวจะขอหยุดกล้องไว้ก่อนละกันเนาะ และเดี๋ยวพอมัน ครีมได้แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ตอนนี้เป็นน้ำมันแล้วเห็นไหมคะว่าที่หน้าเบียร์ ไม่มีครีมขาวๆแบบเมื่อกี้ละ มันกลายเป็นน้ำมันลื่นมาก เห็นไหมมันลื่นมาก ทำยังไงนะคะ ก็ทำการนวดเลยนะคะ ตามที่เมื่อกี้บอกว่าตามโครงขน ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แนวเดียว เราก็ทำอย่างเงี้ย